เดี๋ยวเรามาล้วงคองูเห่ากันนะคะ กับคุณต้นหลังวังว่าวันนี้พระที่เขาห้อยในคอเป็นพระอะไรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐกรเอื้ออมรรัตน์นะครับ ประธานฝ่ายบริหารและ CEO ของบริษัทสยามเวลแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดครับ
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณพี่ต้นมากเลยนะคะที่
สวัสดีครับ
ให้เกียรติมาออกรายการเราอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วปีกี่ปีที่แล้วนะ
โอ้โห น่าจะ3 ปีนะครับ
3 ปีที่แล้วนะคะ
ใช่ใช่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยไหม
ก็อ้วนขึ้นครับ
<laughs> โอ้ยขึ้นวันนี้นะคะ ก็เป็นรายการใหม่ของเรารายการล้วงคองูเห่านะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปล้วงคอพี่ต้นเราถามถึง business กิจการตอนนี้กันก่อน
ครับ
ขอยิงคำถามเลยได้ไหมอ่ะ
ครับ
ซึ่งอยากรู้มากเชื่อว่าดาอยากรู้แล้วทุกคนก็อยากรู้เกี่ยวกับ business เพชร
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เขาบอกกันว่าเพชร CVD มาตีตลาดเพชรแท้ทำให้เพชรแท้ราคาร่วงหนักในรอบ 10 ปีจริงไม่จริงคะ
คือความเป็นจริงแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงของเพชร CVD เนี่ยที่เรารู้กันก็คือเป็นเพชรสังเคราะห์
ค่ะ
นะครับแล้วในตลาดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรานับย้อนหลังไปก่อนโควิดในช่วงปี 2563 คือช่วงที่เพชรยังสมมติว่าเพชรราคาเท่านี้
อ่ะ ค่ะ
แล้วพอมาปี 2564 65 66 จะเห็นว่าราคาเพชรเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่พอมีข่าวเพชร
ขึ้นมาตลอด
CVD เข้ามายิ่งหนักหน่วงในปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เพชรเนี่ยตกลงมา แต่เพชรที่ตกลงมาเนี่ยราคาเนี่ยกลับไปอยู่ในฐานเดิมคือปี 2563 เท่านั้น นี่คือราคาที่เป็นจริงในปัจจุบันนี้
ก็คือราคาปัจจุบันตอนนี้และหลายคนที่เขากลัวว่าสมมุติเป็นเพชรที่แบบเม็ดเล็กๆอ่ะ
ครับ
ที่เอาไปใส่กรอบพระก็แล้วแต่หรือเอาไปทำจิวเวลรี่เล็กๆที่เอามาประกอบเนี่ยเขาว่ากันว่าอย่างส่วนตัวพูดตรงๆเลยเคยโดนค่ะพี่ FC ยัดมาในตลับ
ตลับพระ
พระเป็นตลับมหาเสน่ห์จำได้เลย
ครับ
ใช้ไฟสีม่วงมี CVD 4 เม็ดนี่คือข้อควรระวังแล้วพี่ต้นมีทริคดูยังไงแยกระหว่างเพชร
ใช่
CVD และเพชรแท้ค่ะ
คือจริงๆเอาง่ายๆนะครับก็อยากให้พกปากกาแบ็คไลท์ปากกาแสงสีม่วงนะครับซึ่งแสงสีม่วงเนี่ยเป็นแสงที่สามารถกรองเพชรสังเคราะห์กับเพชรแท้ได้เบื้องต้นนะครับเรียก
แค่เบื้องต้นนะคะ
ว่าเบื้องต้นนะครับแต่ที่ดีกว่านั้นก็คือควรจะซื้อเพชรจากร้านเพชรที่เชื่อถือได้และรับรองจากกระทรวงพาณิชย์หรือสมาคมอัญมณีแห่งประเทศไทยนะครับผม
ก็อย่างที่นี่นะคะที่ไหนคะ
สยามเวลครับผมที่สยามเวลดีโอสยามพลาซ่าครับ
และได้ข่าวว่า อีกหนึ่งร้านที่พี่ต้นเป็นผู้บริหารอยู่นั่นก็คือเกียรติรัตน์เจม
ครับ
ซึ่งค้าเพชรส่ง
ครับ
และจัดทำสั่งทำ
ครับ
อันนี้สามารถสมมุติมีคนอยากทำแบบ อยากเปิดร้าน หรืออยากจะคัดเพชรไป ทำตลับเพชรได้เลยใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็น มีมากมายมาแนวๆกับว่าอยากจะทำแฟชั่นเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นต่างหูแหวนหรือจิวเวลรี่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาสั่งกับทางโรงงานว่าอยากได้ทรงนี้ประมาณนี้เพชรกี่กะรัตเท่านี้เราก็สามารถ
แบรนด์
custom สั่งทำตรงตามเป็นที่ต้องการของตลาดได้แล้วแต่ว่า ดีไซน์เนี่ยชอบแบบไหน
ลูกค้าต้องการสไตล์ไหนแบบไหนให้เหมาะกับแบรนด์ตัวเองหรือตัวตนของตัวเอง
ต้องการแบบไหน ใช่ ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแหวนแต่งงานนะคะรวมถึง เครื่องประดับต่างๆที่นี่ดาบอกเลยว่าอัปเดตทันสมัยและที่สำคัญติด top five นะคะของประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
สุดยอดจริงๆและอีกอย่างหนึ่งที่ดาอยากจะถามเลยก็คือพี่ต้นมองยังไงที่หลายคนนะคะดาเชื่อเลยว่าแทบทุกคนที่มองว่าเก็บเพชรมีแต่ขาดทุนเก็บเพชรมีแต่ ราคาลง
ถ้าเรามองเพชรในเรื่องของการลงทุนคราวนี้เนี่ยคือความเชื่อที่ว่าอย่างคนในสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
มักจะซื้อเพชรเม็ดใหญ่ๆเก็บเอาไว้นะครับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้คำนึงถึงสี
ค่ะ
ยังไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพเพชรอย่างเพียงพอ
ค่ะ
ดังนั้นการเก็บเพชรเพื่อการลงทุนจริงๆเนี่ยให้คำนึงหลักๆก็คือขนาดก่อนให้เก็บขนาดที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่อย่างเช่น1กะรัตเป็นต้นไปนะครับ2กะรัต3กะรัต4กะรัตยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
และถ้ายิ่งมีใบล่ะคะจะยิ่งทำให้การเก็บมีคุณภาพมากขึ้นไหมคะอย่างใบ cer GIA
ใช่ครับใช่
ต่างๆ
ถ้าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ก็คือขนาดก่อนแล้วก็มาสีนะครับสีคือให้เน้นเพชรขาวเอาไว้ก่อนคืออย่างที่สยามเวลเนี่ยจะเน้นเพชรตั้งแต่น้ำ199
ค่ะ
98คือเราจะเน้นขาวเอาไว้ก่อนเพื่อที่ว่าในตลาดโลกเนี่ยเวลาราคาเพชรขึ้นเนี่ยเพชรขาวพวกนี้จะราคาไปก่อนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการซื้อเพชรเนี่ยให้ซื้อที่มีใบ cer ไว้ก่อนอย่างเช่นใบ cer ของ GIA หรือ HRD เป็นหลักนะครับที่ยอมรับโดยสากล
ค่ะ ค่ะแง้มเลยนะถ้าหนึ่งกะรัตน้ำร้อยตอนนี้ rate ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ราคามีขึ้นลงนะคะเพชรเหมือนทองเลยขึ้นอยู่กับค่าเงินด้วย
ครับ ใช่ครับ
นี่เหมือนมีความรู้เลยเรียนมา
ก็ถ้าน้ำร้อยก็จะอยู่ที่400,000ต้นๆนะครับไม่แพง
สมมุติได้อยากได้ต่างหูหนึ่งกะรัตน้ำร้อยสักคู่หนึ่งต้องเตรียมเงินมาที่สยามเวลเท่าไหร่คะ
ถ้า100แล้วก็สะอาดเลยเนี่ย
สะอาดเลย
ทั้งสองข้างก็800,000นิดๆก็ได้แล้วครับ
800,000 นิดๆรวมขึ้นตัวเรือน
ใช่ครับ
ข้อพิเศษเลยของที่นี่มองว่าจุดแข็งที่ทำให้ร้านสยามเวลปีนี้เข้าปีที่เท่าไหร่คะ
โอ้โห35 ปีได้แล้วครับ
และนี่คุณอายุเท่าไหร่คะเนี่ยคุณต้น
นั่นสิครับ
ต้นก็ถือว่าเป็นเจนที่2นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อว่าเจนที่2กับเจนของคุณพ่อ
ใช่ใช่ ครับ
เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างพอยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะการค้าขายแบบหน้าร้านดาบอกเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้โลกออนไลน์เข้ามาแทบจะ100เลยอะ
ใช่
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาถามกันก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะคะเราจะมาล้วงคอพี่เขากันค่ะไหนขอล้วงออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณต้น พี่ต้นห้อยสมเด็จนะคะ ทำไมถึงห้อยองค์นี้อ่ะราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
คือจริงๆแล้วเป็นองค์ที่รักมากนะครับคุณพ่อท่านแขวน ไว้กับมือท่านเลยแล้วก็เรียกว่ารับขวัญผมตั้งแต่กลับมาจากสำเร็จการศึกษาจากสหรัฐอเมริกากลับมา
ติดตัว
ครับผม
อยากจะมีโอกาสได้รับสมเด็จแบบนั้นบ้างตอนนี้มูลค่าเนี่ยดาไม่อยากจะพูดนะคะต้องมี10 ล้านบวกลบ อย่าทุบหัวเขานะคะ สร้อยก็5 บาท พระสมเด็จมีพุทธคุณยังไงบ้างไหมคะตั้งแต่แบบ
ครับ
ห้อยองค์นี้มาเพราะว่าถือว่า หายากมากๆแล้วที่สมบูรณ์สวยแบบนี้ค่ะ
หายาก แล้วก็หาสมบูรณ์ได้ยาก
ใช่
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันอย่างสมเด็จวังงมเนี่ยท่านจะสร้างโดยสมเด็จหลวงพ่อโต บรรจุผงคือทำในปีประมาณ 2413 2414 ประมาณนี้ก็นับอายุได้ก็เป็น100 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็ทางด้านความเชื่ออย่างถ้าเป็นคนสมัยก่อนโดยเฉพาะคนย่านบ้านหม้อเนี่ยจะชอบพระสมเด็จมากเพราะว่าจะเชื่อมั่นในเรื่องของเมตตาพุทธคุณนะครับเรียกว่าเมตตามหานิยมครอบจักรวาลเลยองค์สมเด็จนี่สุดยอดจริงๆครับ
ดาคงจะ หายากนิดนึงนะคะแต่ก็ยังรับเช่านะคะสมเด็จแต่อีกอย่างหนึ่งวันนี้ ไม่ใช่พี่ต้นมาให้เราล้วงคอแค่องค์เดียวนะคะยังนำพระ
ครับ
เห็นบอกนำพระทองคำ
เป็นพระที่เรียกว่าใช้อ่ะ
สลับใช้
สลับใช้
แล้วแต่บางวันบางวัน
ใช่ใช่
วันเบาๆกับวันหนักๆอย่างนี้วันหนักหรือวันเบาคะ
ใช่ วันนี้ถือว่าเป็นวันเบาๆเพราะเราทำงานอยู่ในสำนักงาน
คุณห้อยสมเด็จคุณบอกเป็นวันเบาแล้วเหรอคะแล้วถ้าวันหนักเดี๋ยวเรามาดูวันหนักของคุณพี่เขากันนะคะว่าวันหนักห้อยพระอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาโชว์กันเลยว่าได้ข่าวว่าเอาพระทองคำหลวงปู่โต๊ะมาโชว์ได้ยังไม่รู้เลยอะว่ารุ่นอะไร
ครับ ครับ
พระทองคำเพียบเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะให้พี่ต้นเลือกมาสักหนึ่งองค์ที่พี่ชอบส่วนตัวเหรียญทองคำ
ครับ ได้ เหรียญแรกนะ
เหรียญแรกเลยจ้ะ
เหรียญแรกเหรียญทองคำก็เหรียญนี้เลยครับ
ขอโทษนะคะ
นี่ ให้คุณดาอธิบายเลย
ทางของเราเลยทางของเรา นะคะ
เป็นเหรียญพัดยศใหญ่ทองคำนะครับ
เหรียญพยศใหญ่ทองคำนะคะพี่ FC ตอนนี้เล่นหาก็หลัก10 ล้านนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หลัก10 ล้านเบื่อหรือยัง เบื่อหรือยังองค์นี้
อ่า
บอกเลยว่าราคาทองคำหลวงปู่โต๊ะขึ้นเยอะมากค่ะพี่ต้นด้วยความที่สร้างน้อย
ครับ ครับ
และที่สำคัญเป็นที่ต้องการของท้องตลาด
ครับ
มากๆปีที่แล้วน่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
8-9 ล้านดาว่าปีนี้ 10 ล้าน
อื ม โอ้โห
คุณห้อยพระ10 ล้านเหรอคะ
ผมยังไม่เชื่อ
คุณท่านประธาน
ยังไม่รู้ว่า10 ล้าน
ก็คือสมัยก่อนเคยพอจำได้ไหมว่าแบบช่วงนั้นที่เช่ามาเลทราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ปีอะไร
โอ้โหช่วงที่เช่ามาจริงๆก็10 กว่าปีแล้วนะ
10 กว่าปี
ยังเล่นกันหลักแสนยังไม่ถึง
โอ้โห
500,000เลย
เก็บพระทองคำยิ่งกว่าเก็บ ทองคำแท่งอีกนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
จริงๆนะใช่ไหมแต่ต้องเก็บให้ถูกเกจินะคะมานะคะก็ถือว่าฮิตไม่แพ้กัน
ใช่ใช่
ได้หยิบเลยนะ
ได้ครับ
เจ้าสัวสองทองคำ นี่เจ้าสัวสองทองคำโคตรสวยเลยค่ะนี่สวยตาเปล่าแท้ดูง่ายมากๆเพราะว่าด้านหลังเนี่ยพี่ FC คมกึ๊บ คมกิ๊บ ทำไมถึงห้อยเจ้าสัว
มีประสบการณ์
มีประสบการณ์อะไรคะ
มีประสบการณ์ก็คือเคยอธิษฐานท่านเรียกว่า
ค่ะ
ตอนนั้นเรามีลูกหนี้ต่างประเทศ นะครับลูกหนี้ต่างประเทศเป็นจำนวนเงินค่อนข้างเยอะอยู่แล้วปรากฏว่าเป็นช่วงเรียกว่าเงินบาทกำลังอ่อนตัวด้วย
ค่ะ
การมีลูกหนี้ต่างประเทศและมีเงินบาทอ่อนตัวทำให้เราได้เงินเยอะกว่าปกติ
อันแน่
ก็เลยรีบอยากจะให้ลูกหนี้รีบใช้เงินก่อนที่เงินบาทจะแข็ง
ค่ะ อืม
ก็เลยอธิษฐานท่าน
ค่ะ
อยากจะได้เงินนำมา กลับมาโดยเร็วที่สุดปรากฏว่า 3 วันหลังจากนั้นเขาโทรมาบอกว่าเนี่ยคุณต้นเงินที่ต่างประเทศกับสินค้าล็อตนั้น ขอใช้ หมดทีเดียวเลยนะ
แบบง่ายๆเลยใช่ไหม
ง่ายๆทีเดียวเลยโดยที่แบบเราก็ตกใจอยู่ดีไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยโทรมาบอกว่าจะใช้หนี้ก็เลยเป็นองค์ประสบการณ์ตั้งแต่
อ่า ค่ะ ก็นี่แหละที่ถึงบอกว่าพระแต่ละองค์ก็ประสบการณ์ต่างกันไม่ว่าคุณจะแบบศรัทธาเกจิไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าอาจจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหรือห้อยสมเด็จหรืออะไรประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่แอบเห็นอันนึงอะ
ครับ
อยากได้เอง
อะไรเอ่ย
13พิมพ์หลักของหลวงปู่โต๊ะ
ไอ
นี่ โอ้โห
สมเด็จขาโต๊ะ แช่น้ำมนต์รุ่นแรกปี2468ครับ
สวยมากค่ะพี่ FC เป็น 13 พิมพ์หลักเป็นแชมป์มาหลายสมัยแล้วนะคะตั้งแต่สมัยก่อนยันปัจจุบันน่าจะได้ไปเกือบ20โบแล้วมั้งคะเนี่ย
เป็นองค์แชมป์เลยอ่ะ ก็มีเก็บโบแปะเอาไว้อยู่ <laughs> ยังมีข้างหลังเก็บเอาไว้ด้วย
ต้องบอก นี่
<laughs> แปะเอาไว้บ้าง
ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะเล่นหากันนะปัจจุบันดาว่าองค์นี้นะสภาพนี้นะพี่ต้นน่าจะต้องมี
ครับ
3 ล้านบวกลบ
ก็อาจจะเป็นไปได้มีคนเคยให้มาให้4 ล้าน
มีคนให้4 ล้าน
ใช่
เนี่ยเรทราคาพระสวยก็จะสามารถอัพได้เพิ่มมากขึ้นนะคะจริงๆเอามาเยอะมากเลยอ่ะอีกสักองค์ได้ไหม
ได้เลยครับ
แถมละกันเนาะ
ได้เลย
ขอเต่าเลยเห็นแบบ
ได้ครับ
เลี่ยมเพชรนี่ใช่เพชรที่สยามเวลไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นองค์ที่ใช้ประจำนะครับเสาห้าครับ
เสาห้าทองคำ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ละคะตอนนี้
องค์นี้นี่
เล่นหา
ไม่ได้ตามราคาเลยแต่มีคนมาบอกว่าน่าจะประมาณ400,000 500,000ได้
4-5 แสนแล้วดาบอกเลยพิธีเสาห้าเป็นพิธีที่แรงมากและก็แข็งมาก
ครับ
คนส่วนใหญ่จะห้อยเพื่อป้องกันภัยอันตราย
ครับ
ด้วยส่วนหนึ่งนะคะโหแล้วนี่ก็คือพระของเขานะคะไม่ใช่ของเรานี่คือพระของเขานะคะคุณต้นหลังวังนะคะก่อนที่เราจะไปคำถามสุดท้ายที่ดาทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่ก็คือ
ครับ
gen คุณพ่อคือ generation แรก
ครับ
และพอมาถึง gen ของพี่ต้นเนี่ยเป็น gen
ครับ
2คุณเปลี่ยนแปลงยังไงดูแล business ที่โลกมันหมุนไปจาก gen แรก
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องหันมาดูที่องค์กรของเราก่อนนะครับว่าองค์กรเราประกอบไปด้วยอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น business ไหนก็แล้วแต่นะครับหลักๆก็คือองค์ความรู้ที่อยู่ในองค์กรนะครับการนำองค์ความรู้ใหม่ๆอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในองค์กรจะเป็นพื้นฐานเป็นเสาเข็มที่สำคัญในการพัฒนาองค์กรไปสู่กำไรในภายภาคหน้านะครับและยิ่งเศรษฐกิจที่ซบเซาเหล่านี้เนี่ยเราต้องมีการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่พร้อมทั้งมีการทำ personal training กับพนักงานทุกๆท่านในการขายของอย่างมีประสิทธิภาพสร้างความน่าเชื่อถือให้มากขึ้นและนำพาซึ่งกำไรอย่างที่สุดครับผม
และการดูแลบริหารงานล่ะคะเขาบอกกันว่าในสมัยก่อนเจ้านายลูกน้องและในตอนนี้ของทางเกียรติรัตน์เจมส์และสยามเวลเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะ
เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าเราเชื่อว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีคำว่า เจ้านายแต่ในสมัยนี้ผมจะตัดคำว่าเจ้านายทิ้งเราจะไม่มีการชี้นิ้วสั่งหรือว่าต่อว่าอะไรรุ่นน้องอีกต่อไปแต่เราจะใช้คำว่าผู้นำเข้ามาแทนผู้นำนั่นก็คือการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าเราต้องทำยังไงให้เขาเห็นเพื่อที่ว่าเขาจะได้ทำตามเราอย่างถูกต้องได้แค่นั้นง่ายๆเองครับ ครับและขอฝากร้านสยามเวลแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนชั้นหนึ่งนะครับดิโอลด์สยามพลาซ่าพาหุรัตน์นะครับและอีกสาขาหนึ่งครับที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
วันนี้นะคะก็ล้วงคองูเห่าพี่ต้นหลังวังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอทับทามนะคะเผื่อจะ
ครับ
ไปแจมเป็นพิธีกรด้วยกันในรายการล้วงคองูเห่านะคะ
ลองดู <laughs> ลองดูครับลองดู
ค่ะยังไงวันนี้นะคะนี่แหละค่ะต้นหลังวังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ